สวัสดีครับนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับทำขึ้นเพื่อเอาใจคนที่ชอบเล่นน้ำนะครับ ในเทศกาลสงกรานต์นะครับ แล้วก็จะมีวันไหลต่างๆ ในเขตชลบุรีและระยองบางส่วนนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นข้อมูลให้เลี่ยงนะครับรถติดในช่วงเทศกาลและก็วันไหลด้วยนะครับ วันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ วันไหลหนองก้างปลาบ่อวิน วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ วันไหลบ่อวินห้วยปราบ สิบสาม เมษายน ประเพณีสงกรานต์เมืองชลบุรี สิบสี่ เมษายน วันไหลพนัสนิคม สิบห้า เมษายน วันไหลเกาะโพและพานทอง สิบหก เมษายน วันไหลสะพานสี่ ปลวกแดง ดอนหัวล่อ และอมตะนคร สิบหก และ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ เป็นวันไหลบางแสนนะครับ สิบเจ็ด เมษายน วันไหลปลวกแดงและบ้านฉางระยองนะครับ สิบแปด เมษายน วันไหลนาเกลือ วันไหลบางพระ และวันไหลเกาะสีชังนะครับ สิบเก้า เมษายน วันไหลพัทยา ยี่สิบ เมษายน วันไหลบางเสร่ และ ยี่สิบเอ็ด เมษายน วันไหลบ้านบึง เป็นวันสุดท้ายของโซนชลบุรีนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขและก็ปลอดภัยนะครับ ในทุกเทศกาลนะครับ กดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์ด้วยนะครับ